ช่วงที่สองของรายการนะครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องแนวทางการเปิดประเทศไม่ใช่แค่ภาพของตลาดหุ้นไม่ใช่แค่ภาพของเศรษฐกิจโดยรวมเท่านั้นนะครับที่จะได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกในปีหน้าภาพของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งสองปีที่ผ่านมาถือว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไปเต็มๆน่าจะเป็นอีกหนึ่งตลาดอีกหนึ่งสินทรัพย์การลงทุนที่ได้รับอานิสงส์เชิงบวกไปด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับเราจะมีการเจาะลึกห้าทำเลนะครับที่เตรียมพร้อมรับกำลังซื้อจากต่างชาติที่มีโอกาสเข้ามาทั้งในภาคของตลาดการเช่าแล้วก็ตลาดของการซื้อจะเป็นทำเลอะไรกันบ้างนะครับไปติดตามกันเลยครับณขณะนี้ก็เข้าสู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่เราเปิดประเทศกันอย่างเป็นทางการถือเป็นความหวังในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศอย่างแท้จริงครับข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีนี้จะมีเพิ่มขึ้นประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับและสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทแน่นอนว่าภาคธุรกิจการท่องเที่ยวได้รับอานิสงส์เชิงบวกไปเต็มๆส่วนภาคอสังหาก็น่าจะเริ่มลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้บ้างนะครับเพราะนี่จะเป็นการเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้ซื้อแล้วก็ผู้เช่าจากต่างประเทศที่เคยเป็นปัจจัย drive ตลาดอสังหาทยอยกลับคืนมาอีกครั้งคุณอาทิตย์ พีชานนท์รองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและประธานคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาสมาคมการค้าบอกว่าในช่วงที่โควิดลามหนักๆมีการต้องทิ้งโอนไปเป็นจำนวนมากประเมินกันคร่าวๆว่าน่าจะแตะหลัก ห้าหมื่น ล้านบาทได้ทีเดียวดังนั้นการเปิดประเทศในครั้งนี้รวมถึงการแก้กฎหมายถือครองอสังหาของชาวต่างชาติน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวดอยอสังหาทั้งหลายสามารถปล่อยของหรือว่าหาผู้เช่ากันได้มากยิ่งขึ้นตั้งแต่ปีหน้าครับหลักฐานก็คือสถิติการค้นหาอสังหาริมทรัพย์ของไทยจากชาวต่างชาติในเว็บไซต์ ดีดีพร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม พบว่าในช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้มีอัตราที่เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับข้อมูลของเว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดของจีนอย่างอังจูเคอร์ที่เปิดเผยว่าคนจีนค้นหาอสังหาในไทยมากเป็นอันดับที่สองในสัดส่วน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งแรกของปี หกสิบสี่ เป็นรองเพียงแค่ญี่ปุ่นประเทศเดียวเท่านั้นที่สำคัญสัดส่วนไม่แตกต่างกันมากครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยอันดับสาม สหรัฐและมาเลเซียในสัดส่วนเท่ากันที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับพูดถึงจุดขายหลักของอสังหาในไทยนะครับในมุมมองของต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนนั่นก็คือความคุ้มค่าของผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าในการซื้อที่อยู่อาศัยนั่นเองครับดังนั้นนะครับในมุมของการลงทุนเราจะไปเจาะลึก ห้า ทำเลหัวเมืองทั่วประเทศกันดีกว่าครับเมืองไหนมีศักยภาพที่พร้อมเปิดรับกำลังซื้อจากต่างชาติหลังจากเปิดประเทศ หนึ่งครับหนีไม่พ้นกรุงเทพมหานครนี่แหละครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ย supply คาสต็อกกันในปริมาณที่สูงที่สุดเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิดเป็นพื้นที่สีแดงเข้มที่ควบคุมกันสูงสุดคนไทยไม่กล้าซื้อต่างชาติก็ยังไม่กลับเข้ามากดดันให้ดัชนีราคานะครับลดลงจากไตรมาสก่อน สองเปอร์เซ็นต์ แปล เมื่อใดก็ตามที่มีการเปิดประเทศ นี่จะเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งที่ต่างชาติต้องกลับเข้ามา สะท้อนได้จากความสนใจอสังหาพื้นที่กรุงเทพในเดือนกันยายนที่ผ่านมา พบว่าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ขณะที่ความสนใจในการเช่าก็เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าเช่นกัน และต้องไม่ลืมนะครับว่ากรุงเทพคือพื้นที่อันดับหนึ่งที่มียอดโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดของชาวต่างชาติสูงที่สุดมีส่วนแบ่งกว่า สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับลำดับสองนะครับไปดูเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีกันบ้าง ช่วงที่ผ่านมาอสังหาที่นี่ได้รับผลกระทบหนักกว่ากรุงเทพครับดัชนีราคาก็ลดลงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้ว และหากนับตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดโควิดดัชนีราคาอสังหาลดลงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ supply เหลือหนักดัชนีอุปทานจึงเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน แต่ที่นี่คือเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งในแง่ทำเลที่ตั้งที่ไม่ต่างจากกรุงเทพมากนัก ดังนั้นนะครับมักจะเป็นเมืองที่สายคอนโดเก็บห้องไว้เพื่อใช้ปล่อยเช่าให้กับชาวต่างชาติ และก็เริ่มมีสัญญาณบวกนะครับในเดือนกันยายนที่ความสนใจการซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้า แม้ว่าอัตราความสนใจในเรื่องของการเช่าจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม โดยภาพรวมของจังหวัดชลบุรียังเป็นพื้นที่อันดับสองที่มีชาวต่างชาติโอนกรรมสิทธิ์สูงสุดรองจากกรุงเทพครับมีสัดส่วนที่ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สามจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่ถือเป็นตลาดที่อยู่อาศัยยอดนิยมของชาวจีนในช่วงที่ผ่านมายังมีการเติบโตต่อเนื่องสวนกระแสตลาดดัชนีราคาที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้าและถ้าเกิดเทียบกับช่วงก่อนโควิดกลับพบว่าราคายังเพิ่มขึ้นกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับขณะที่อุปทานเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้าความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยในกันยายนก็ยังเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตลาดเช่ากลุ่มนี้อาจจะลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าดังนั้นนะครับคุณผู้ชมครับเชียงใหม่จึงถือเป็นตลาดที่มีศักยภาพแข็งแกร่งอย่างมากนั่นเพราะว่าวิกฤตโควิดครั้งนี้พิสูจน์แล้วว่าแม้ตลาดต่างชาติจะหายไปแต่เชียงใหม่ไม่เคยซบเซาครับลำดับที่สี่ภูเก็ตครับหัวเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของไทยซึ่งนำร่องเปิดประเทศก่อนใครในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ช่วงโควิดที่ผ่านมาดัชนีราคาในภูเก็ตนี่ลดลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนส่วนดัชนีอุปทานลดลงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้าเป็นไปได้ว่ามีคนมาช็อปของถูกไปเยอะในช่วงที่ราคาอสังหาภูเก็ตปรับลดลงและด้วยการที่เปิดให้ต่างชาติเข้าได้ก่อนใครจึงทำให้ความสนใจซื้อที่อยู่อาศัยในเดือนกันยายนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าครับในขณะที่ความสนใจเช่าก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และลำดับสุดท้ายหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเมืองท่องเที่ยวขวัญใจชาวยุโรปช่วงโควิด สิบเก้า ได้รับผลกระทบหนักไม่แพ้กันครับดัชนีราคาที่อยู่อาศัยในไตรมาสสามลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้าและก็ดิ่งหนักถึงกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วง สอง ปีก่อนเกิดการระบาดของโควิดขณะที่อุปทานนั้นลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนซึ่งส่วนนี้เองมาจากการชะลอการเปิดตัวโครงการใหม่จากบรรดา Developer นี่แหละครับแต่ว่าสัญญาณการฟื้นตัวมีชัดขึ้นในเดือนกันยายนความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยที่นี่นะครับเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับความสนใจเช่ายังคงลดลงอยู่ที่ สาม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นความน่าสนใจในแต่ละทำเลแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่าน ใครที่ติดดอยคอนโดไว้นะครับ ไม่สบายใจมาตลอด หรือว่าใครที่กำลังเล็งหาอสังหาทำเลดี เพื่อจับกลุ่มกำลังซื้อคนต่างชาติ นี่อาจจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับที่เราจะได้ช็อปของถูกหลังจากที่มีการเปิดประเทศกันไปแล้วครับ